กินกินข้าวเพิ่งอิ่ม อืม เพิ่งตื่นตีว่าตื่นสองตลบละ อืม พอตื่นมารอบแรกกินมาม่า อืม แล้วก็นอนหลับตื่นมา รอบกินข้าวแล้วเมื่อกี้ กินข้าวอิ่มแล้วขออนุญาตปากตีแบบด่าระบบสีกาของอำเภอปากท่อเกี่ยวกับพวกปลัดในอำเภอกรมการปกครองเกี่ยวกับระบบการปกครองให้จะจะสักหน่อย อืม ด่าตรงไหนแบบที่ไม่ตรงที่มันพูดแย้งได้หรือว่าแจ้งความดำเนินคดีได้เต็มที่ อืม ไม่ต้องยั้ง อืม อันดับแรกนะ สีกากีเนี่ย หัวคงหัวโขนเนี่ย เขาให้คุณมาทำเพื่ออะไร มีความคิดกันไหม ถ้าไม่มีความคิดผมก็จะไม่พูดมากตรงนี้ให้ไปย้อนกลับไปดูที่ซีรีส์หนึ่งอืม ไปดูย้อนกลับไปดูมันจะมีพูดเกี่ยวกับ คำอธิบาย เกี่ยวกับคำว่าสีกากีเขามีมาเพื่ออะไร มันจะมีอยู่ตรงนั้นผมเขียดพูดซ้ำซ้ำบ่อยมันอืมให้ไปย้อนดูเอาอืม ตรงนี้เขาเลือกมา อืม แล้วถ้าเป็นแบบไอ้พวก คนธรรมดาแบบมาฝ่างไอ้เรื่องการที่คนจะทำดีเนี่ย ก็จะโดนด่าโอ้โหไอ้ไอ้คนนี้มันไม่ดีอะไรแบบนั้นก็จะโดนด่านั้นแต่คุณใส่สีกากีใส่หัวโขนเนี่ย อืมมาฝ่างมาปิดกั้นแล้วมันเห็นได้ชัดเจนนะว่าสิ่งที่ผมทำเออถ้า มันไม่เป็นประโยชน์หรือว่าไม่เป็นไรมานี่เดี๋ยวน้าจะสอนใกล้ๆนี่ใส่เครื่องแบบมาด้วยใส่หัวโขนมาด้วยอืม เดี๋ยวน้าจะสอนให้ฟัง อืม อ่ามาอย่างนี้ได้เลยอืม แล้วคุณมาฝากเนี่ยมันก็สมควรว่าไอ้ตัวคุณเนี่ยใส่หัวโขนใส่สีกากีเนี่ยอืม มันก็ยิ่งกว่าคนเลวคนเหี้ยอืมผมถึงได้ยกตัวอย่างไอ้ลูกกะลีแม่งไอ้เหี้ยไอ้อะไรอื้อหือย้ายที่คำด่าอะไรแบบ เด็กสิบแปดต้องไอ้นั่นหน่อยนะอืมเพราะมันเป็นคำพูดที่แบบว่าระบบ แบบแล้วโดนไอ้เด็กเยี่ยวม่วงเนี่ยอืม ว่าเสียซะขนาดเนี้ยว่าแบบไม่ได้หวั่นเกรงอะไรเลยอืม คือคุณใส่สีเนี้ยแล้วคุณยังไม่รู้อีกเหรอว่ามันอะไรไม่มีวุฒิภาวะอะไรเลยอายุมากก็ผสมกันทุกคนอืมหัวก็น่าจะเริ่มมีงอกกันบ้างแล้วนะอืม แล้วมาโดนไอ้เด็กขี้ยาไอ้ที่ว่าขี้ยาเยี่ยวม่วงเนี่ยม้าเฟอร์รารี่เนี่ยยกระดับแล้วจ้ะอืม ด่าขนาดนี้ไม่ใช่เพิ่งด่านะ อืม ก็เริ่ม ด่ามานานแล้วอืมเรียกไปทั้งอำเภอทักแชท ทักแชทไปยันอำเภอส่งยันศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอ ส่งคลิปวิดีโอที่อะไรไปด้วยอืม อ่าผมอย่างนั้นเลย แล้วก็ไปขี่รถไปดูที่อำเภอมาแต่ว่ามีอยู่ไหมหรือว่าไม่มีแล้วไงวันนั้นไปเห็นก็เห็นคนเยอะนะอืม คืออย่างเงี้ย มันไม่สมควรมีหัวโขนอยู่ติดตัวแล้ว อืม มันต้องเปลี่ยนเป็นหัวควยกันได้แล้วนะ อืม เพราะที่ต้องใช้คำหยาบคาย เพราะผมก็พูดจากเริ่มใช้คำพูดที่แต่ไม่แรง อืม แต่มันไม่รู้สึกไม่เข้าหูไง อืม ก็ต้องเปลี่ยนเป็นไอหัวควย อืม สีกาที่ต้องเปลี่ยนสีกันได้